ในขณะที่ใครหลายคนยังคงนอนหลับฝันอยู่บนที่นอนนุ่มๆ คือช่วงเวลาที่ผมนั้นตื่นขึ้นมาจากฝัน และหันหน้าเข้าสู่ความจริง เพื่อทำในสิ่งที่ตนเองนั้นฝันเอาไว้ให้เกิดขึ้น นั่นคือการได้มีรถสักคันที่ซื้อด้วยเงินของตนเอง และขี่มันไปในทุกๆที่ที่อยากไปด้วยกัน และวันนี้ฝันของผมก็ได้เดินทางมาถึงยังครึ่งทาง นั่นคือการได้มีรถที่ซื้อด้วยเงินของตนเอง แต่ผมก็มีปัญญาซื้อได้เพียงแค่สกูปปี้ไอธรรมดาธรรมดา ที่ราคานั้นไม่ได้แพงมากนัก แถมยังไม่แรงเท่ากับของใครๆ แต่ผมก็มั่นใจว่ามันจะพาผมไปถึงยังฝั่งฝันที่ผมนั้นได้วาดเอาไว้ในวัยเด็ก ผมเดินทางออกจากบ้านเวลาประมาณ หกนาฬิกา โดยใช้ความเร็วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ผมก็เดินทางมาถึงยังจังหวัดอยุธยา ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกา บนพื้นผิวถนนที่ขรุขระ พร้อมกับภาพของรถบรรทุกที่พลิกคว่ำอยู่ข้างทาง ซึ่งนี่คงเป็นสัญญาณที่เตือนผมว่า การเดินทางในครั้งนี้นั้นไม่มีสิ่งใดที่สามารถจะคาดเดาได้เลย ยิ่งครั้งนี้เป็นการเดินทางแบบรถทริปครั้งแรกของผม กับรถมอเตอร์ไซค์ของผม แน่นอนว่า สิ่งเดียวที่ทำให้ผมนั้นอุ่นใจ ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการมองกระจกหลังให้บ่อยขึ้น และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ผมนั้นรู้สึกรำคาญมาก ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ผมนั้นต้องคอยปลดและรัดกระเป๋าใหม่อยู่เสมอ ทุกๆครั้งที่ผมนั้นเติมน้ำมัน แต่ก็คิดซะว่าเป็นการขยับร่างกายเพื่อผ่อนคลายความเมื่อยล้า มันก็ทำให้ผมนั้นคลายความรำคาญที่อยู่ภายในใจได้อยู่บ้าง ผมเดินทางมาถึงยังจังหวัดลพบุรีในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ จี พี เอส นั้นบอกกับผมว่าตอนนี้ผมมาได้เกินกว่าครึ่งทางแล้ว และไม่นานหลังจากผ่านจังหวัดลพบุรี ผมก็เข้ามายังจังหวัดเพชรบูรณ์ ในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา และตอนนี้ผมก็มาถึงยังภูทับเบิก ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของผมในทริปนี้ และการเดินทางในครั้งนี้ผมใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ แปด ชั่วโมง ซึ่งมันอาจจะเป็นการใช้เวลาที่ยาวนานและยากลำบากมากกว่าคนอื่น แต่ผมมีความเชื่อว่า เรื่องราวในวันที่เรานั้นยากลำบาก กับเรื่องราวในวันที่เรานั้นสุขสบาย เรื่องราวเรื่องไหนที่เราเล่าแล้วรู้สึกภาคภูมิใจ เรื่องนั้นคือความสุขที่แท้จริง และเราจะยังคงได้ยินมันผ่านความทรงจำจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต